ดีนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การแข่งขันบัญชีทดลองหรือว่าบัญชี demo นะครับนักลงทุนครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ผมจัดขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะค้นหาคนที่มีความสามารถในการเทรดแต่ว่ายังมีเงินทุนจำกัดอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกติกาพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่วัตถุประสงค์ก่อนเลยครับ เพื่อค้นหาเทรดเดอร์ที่มีความสามารถแต่ว่ามีเงินทุนจำกัดเป็น master นะครับ คือต้องบอกกับนักลงทุนว่าบางคนเนี่ยเขาก็มีความเก่งแล้วก็รักษาวินัยในการเทรดอย่างมากเลย แต่ว่าเขาก็มีเงินทุนจำกัดครับอยู่หลักร้อยเหรียญประมาณนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับพี่ๆเหล่านั้นด้วยนะครับ ถ้านักลงทุนมีความสามารถมากพอนะ มาลงแข่ง demo แข่งให้ผมดูครับ ถ้าเกิดว่านักลงทุนสามารถประคองพอร์ต แล้วก็ทำผลตอบแทนได้แบบว่าดีเยี่ยมเลย โดยที่ยังไม่ลืมความปลอดภัยของพอร์ตตัวเองนะครับ ผมคิดว่ารางวัลตัวนี้ควรจะส่งมอบให้กับพี่ๆนักลงทุนครับ ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขครับ อย่างที่ผมได้แจ้งในจุดประสงค์อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผมต้องการตามหาคนที่เทรดเก่งมาเป็น master ให้กับตัวผมเอง ดังนั้นหากว่านักลงทุนแข่งจนชนะการแข่งขันแล้ว แต่ว่าไม่สะดวกที่จะเป็น master นะครับ รางวัลการแข่งขัน 1,000 เหรียญตรงนี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังลำดับถัดไป คนที่เขาพร้อมจะเป็น master ในทันทีเลยครับ นักลงทุนอาจจะมีความกังวลนะครับว่าการเป็น Master Copy Trade นะครับมันมีแรงกดดันนะ มันมีความกังวลนะ อันนั้นจะเป็นในเคสที่นักลงทุนเนี่ยชักชวนคนอื่นเข้ามาติดตามมาเป็นเขาเรียกว่า follower กับพี่ๆนักลงทุนครับ แต่ว่าการที่นักลงทุนมาเป็น Master ให้กับผม นักลงทุนจะไม่ได้รับแรงกดดันใด ๆ เลยนะครับ เพราะว่า 1 คือเงินทุนเนี่ยผมเป็นคนออกให้เป็นเงินจากผมเองจริง ๆ เลยครับ1,000 เหรียญตรงนี้ ส่วนตัวผมเองนั้นเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมถือว่าผมเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกให้นักลงทุนมาทำเป็น master ให้กับผมเองครับ ดังนั้นนักลงทุนสบายใจได้เลยว่านักลงทุนจะเทรดอะไรยังไงก็ได้นะครับ ผมจะไม่เข้าไปแทรกแซงไม่ไปถามนักลงทุนว่าตั้ง SL หรือยัง TP หรือยังนะครับ แม้กระทั่งนักลงทุนทำพอร์ตผมแตก ผมก็จะไม่ไปเข้าไปยุ่งอะไรกับนักลงทุนเลยครับ หากว่านักลงทุนนะครับที่เข้ามาเป็น master แล้วสามารถทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง ผมก็จะมีการเติมเงินทุนเข้าไป อันนี้เป็นการเติมฝั่งพอร์ตผมแล้วนะ เพราะว่าถ้าเงินทุนของผู้ติดตามอย่างตัวผมเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น เวลาที่นักลงทุนเทรดและทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ ส่วนแบ่งของนักลงทุนมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ ตามสัดส่วนที่กำหนดเลย เช่น นักลงทุนอาจจะเริ่มต้นเทรดพอร์ต master ที่ 1,000 เหรียญ พอร์ตผมตอนนี้มันเป็น 2,000 เหรียญแล้วนะครับ อย่างตอนแรกเราตกลงส่วนแบ่งกำไรขาดทุนออกขออภัย ส่วนแบ่งกำไรอยู่ที่ 70-30 master เอาไปที่ 30%เช่น นักลงทุนเทรดได้ 100 เหรียญใช่ไหมครับ นักลงทุนก็ได้จากผมไป 30 เหรียญละ อันนี้ก็คือส่วนแบ่ง 30% แต่ถ้าสมมติเงินทุนของผมซึ่งเป็นพอร์ตผู้ติดตามเนี่ยมีเงินทุนมากกว่านักทุน2เท่าจาก30เหรียญก็จะต้องกลายเป็น60เหรียญโดยประมาณนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ตัวนี้มันเป็นระบบ Copy Trade ของโบรกเกอร์นักทุนเข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าวันไหนนักทุนเทรดขาดทุนปุ๊บระบบก็จะไม่มีการจ่ายส่วนแบ่งกำไรให้กับนักทุนนะจนกว่านักทุนจะสามารถตีตื้นกลับขึ้นมาให้เท่ากับเงินทุนที่ทำเอาไว้ได้แล้วนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้แล้วนักลงทุนก็อาจจะกังวลว่าแล้วถ้าเกิดผมเทรดพอร์ตแตกแล้วผมกลัวจังเลยก็อย่างที่บอกครับ ความกลัวเนี่ยมันไม่ต้องเกิดขึ้นกับระหว่างนักลงทุนกับผมแล้วเพราะมันเป็นข้อตกลงที่เราตกลงกัน2คนอย่างที่บอกครับผมเน้นย้ำเลยว่าผมเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ดังนั้นนักลงทุนสบายใจได้เลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรก็เทรดตามที่นักลงทุนถนัดได้เลยเพราะว่ากว่าจะมาเป็น master นักลงทุนก็ผ่านการเทรด demo มาเป็นระยะเวลา1เดือนอยู่แล้วนะครับ คำถามที่เจอบ่อยครับแล้วเคยมีไหมคุณที่ว่าคนตกลงแบบรับเงินไปแล้วนะครับมาเป็น master แต่ว่าเทรดไปแป๊บนึงเนี่ยก็แอบถอนเงินออกไปเลยเนี่ยมีไหมมีอยู่แล้วครับเคยมีครับนานๆมีครั้งหนึ่งที่ว่าเขาไม่อยากเทรดแล้วก็ขอถอนเงินไปเลย คำตอบก็คือว่าทำได้แน่นอนครับเพราะว่าเงินรางวัลที่ผมเติมให้กับนักทุนไปแล้วเนี่ยผมก็คงไม่ไปคิดที่จะเอาคืนนะเพราะว่ามันก็ถือเป็นเงินของนักลงทุนแล้วแต่ว่าส่วนมาก master ที่อยู่กับผมแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยแอบถอนเงินออกไปครับเพราะว่าถ้านักลงทุนมีความตั้งใจในการเทรดจริงๆนะคือทุกคนเลยนะครับที่เป็น master ผมอยู่ตอนนี้เขาทำเงินจากผมได้มากกว่า1,000 เหรียญอยู่แล้วดังนั้นนักลงทุนก็ต้องพิจารณาตรงนี้เอานะครับว่าจะตั้งใจเทรดแล้วก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปนะครับทำเหมือนกับว่าเป็นการลงทุนร่วมกันกับผมในระยะยาวไหมแต่อย่างที่บอกนะสบายๆครับเราไม่มีข้อผูกมัดไม่มีสัญญาต้องเซ็นอะไรกันทั้งสิ้น ทุกอย่างขึ้นกับนักลงทุนเอาความสบายใจของนักลงทุนเป็นหลักครับนักลงทุนยังอยากจะลงทุนกับผมต่อก็ไปต่อได้เรื่อยๆเพราะว่านักลงทุนไม่ได้แบบเสียเงินอะไรอยู่แล้วผมไม่มีการเรียกร้องเก็บเงินอะไรจากนักลงทุนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเข้าข่ายชักชวนระดมทุน เงินทุกบาททุกสตางค์จะมาจากตัวผมเองครับผมเป็นคนชอบลงทุนเพราะฉะนั้นผม พร้อมที่จะลงทุนให้กับคนที่เก่งนะครับ และมีวินัยด้วยอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยต่อมาครับเงื่อนไขการแข่งขันกันบ้าง นักลงทุนจะเทรดหรือจะใช้ EA อะไรผมไม่ขัดเลยนะครับแต่แน่นอนครับมันก็จะมีประเภทที่แบบว่าชอบ all in หรือไม่ก็แบบว่าอัดหลอดแบบจัดเต็มในโค้งสุดท้ายเลยนี่ไม่ใช่การแข่งขันครั้งแรกผมจัดการแข่งขัน demo มาได้หลายครั้งแล้วนะครับดังนั้นเราจะมีการ จำกัด หรือว่าวิธีการป้องกันปัญหาพวกนี้เนี่ยได้ง่ายมากๆเลยคือการที่ผมจะจำกัด lot size เลยครับเงินทุนบัญชี demo เวลาที่เปิดนะครับมันจะเริ่มต้นที่ 100,000 เหรียญเท่ากันทุกคน แต่ผมจะบังคับให้นักทุนออกหลอตได้ตั้งแต่ 0.01 ถึง 0.5 ไม่เกินนี้อย่างแน่นอน นั้นก็เดี๋ยวผมซอยไม้เอาก็ได้นะ ซอยไม้ใช่ไหมครับ เราจะมีการจำกัดด้วยว่าไม่ให้เกินครั้งละ 10 ออเดอร์ครับ ดังนั้นนักลงทุนจะต้องบริหารดีๆนะครับ นักลงทุนอาจจะคิดว่าโอ้ยและใครมันจะมารู้ครับว่าผมจะออกเกินหรือไม่ออกเกิน คือผมมีทีมงานรวมถึงตัวผมเองด้วย เราจะเข้าดูพอร์ตนักลงทุนตลอดเวลาเลยครับทั้งวัน พูดง่ายๆว่าเป็นการสุ่มตรวจนะ ถ้าเกิดว่าพบเจอเนี่ยนักลงทุนก็จะได้รับการตักเตือนก่อน 1 ครั้งนะครับ หากว่ามีการเทรดผิดเงื่อนไขรอบที่ 2 นักลงทุนก็จะถูก จำกัดนะครับในส่วนของการเข้าร่วมการแข่งขันทันทีเลยนะครับพูดง่ายๆก็โดนเด้งออกจากการแข่งขันนั่นเอง แต่ทีนี้ก็จะมีประเภทประมาณว่าผมกดหลอดผิดคุณขอโทษทีนะพอดีว่าสลับไปเทรดกับพอร์ตจริงครับเผลอไปกด1หลอดแบบนี้ ก็เผลอกดผิดไม่เป็นไรครับ แต่ว่านักลงทุนต้องรีบปิดออเดอร์ให้ทันภายใน 3 นาทีนะ ถามต่อไปอีก แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าผมปิดทันหรือเปล่า โอ้นักลงทุนครับ มันก็มีเวลาขึ้นโชว์อยู่แล้วใน MT4 MT5 ดังนั้น นักลงทุนแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะครับ พยายามอย่าไปเอาเปรียบเพื่อนๆ ผู้แข่งขันท่านอื่นนะ โหคุณครับ เงินทุนตั้งแสนเหรียญให้ออกหลอดแค่นี้ ก็อย่างที่บอกครับ ตัวเงินทุนมันไม่ได้สำคัญครับ สิ่งสำคัญก็คือความสามารถวิธีการในการบริหารพอร์ตในการบริหารความเสี่ยงในการเทรด เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสในการทำกำไรเขาเรียกว่าในระดับที่มันใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเราตัดปัญหาพวกที่ชอบ all in ออกไปจากการแข่งขันของเราได้ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่แฟร์ที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นนี่คือการแข่งขันที่มีความเท่าเทียมที่สุด ต่อมาครับพอร์ต demo มีเงินทุน 100,000 เหรียญอันนี้อธิบายเรียบร้อยแล้ว หากว่านักลงทุนทำพอร์ต 100,000 แตกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่น่าจะแตกได้นะ เพราะว่ามีระยะเวลาการเทรดแค่ 20 วันเอง 4 สัปดาห์ ข้อที่ 4 ครับ เมื่อการแข่งขันวันสุดท้ายมาถึงครับครูเปาจะทำการตัดสินภายในวันเลยนะครับ เพื่อค้นหาผู้ที่ทำกำไรสูงสุด 3 อันดับแรกทำไมต้องมี 3 อันดับแรกก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าเกิดว่าคนที่ชนะอันดับที่ 1 เขาไม่อยากจะทำ copy trade เงินรางวัลก็จะตกไปอยู่ที่อันดับที่ 2 ทันที นี่เป็นสิ่งที่เราทำการตกลงกันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับผม ต่อมานะครับกติกาการแข่งขันการเทรดเอาอันนี้ไม่ใช่ ขั้นตอนการลงทะเบียนแล้วครับ จะจบคลิปแล้ว 1. นักลงทุนจะต้องเปิดบัญชีแล้วก็ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยผ่านลิงก์ดังกล่าวที่ผมส่งให้ในกลุ่ม LINE นะ ถามว่าทำไมต้องเป็นลิงก์ตัวนี้ ก็แน่นอนครับ มันจะเป็นลิงก์ที่ว่าผมสามารถโอนเงินภายใน 1,000 เหรียญไปยังบัญชีเทรดของนักลงทุนได้ ถ้าสมมติว่านักลงทุนไม่ได้ใช้ลิงก์ของผมตรงนี้ เราถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขการแข่งขันนะครับผมนักลงทุนจะไม่ได้รับในส่วนของตัวเงินรางวัลตรงนี้นะ ข้อที่ 2 ครับเดี๋ยวกลับไปที่ข้อที่ 1 ก่อนนักลงทุนก็จะถามว่าคุณครับแล้วอย่างนี้ผมจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า ผมลงทะเบียนผ่านลิงก์ของคุณเรียบร้อยแล้วอ๋อไม่ยากครับ เพราะว่าเดี๋ยวนักลงทุนก็ต้องทำการส่งเลขพอร์ตเข้าไปยังตัว Line Official ของผมนั่นเอง ผมก็จะทำการตรวจสอบ ถ้าผมแจ้งว่าผ่านแล้วนั่นก็แปลว่าบัญชีของนักลงทุนอยู่ภายใต้ลิงก์ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ 2. เมื่อนักลงทุนได้รับการยืนยันจากทางโบรกเกอร์แล้วนะครับว่าบัญชีของนักลงทุนเปิดผ่านแล้วนะครับมีการอัปโหลดนู่นนี่นั่นเหมือนกับทุกๆโบรกเกอร์เลยนะครับยืนยันตัวตนผ่านโบรกเกอร์นะเมื่อเสร็จแล้วนักลงทุนก็ ไปทำการเปิดบัญชี demo ได้เลยครับแต่ว่าตอนเปิดบัญชี demo นักลงทุนครับเดี๋ยวดูคลิปวิดีโอนะผมมีคลิปวิดีโอให้อยู่แล้วนะครับไม่ยากไม่ยากเป็นคลิปที่ผมส่งให้ในกลุ่ม LINE หรือที่นักลงทุนเห็นใน LINE นี่แหละครับ คือจะเป็นคลิปบัญชี demo เปิดมานักลงทุนก็สร้างรหัสผ่านของตัวเองได้เลยนะแล้วก็เข้าไปตั้งรหัสผ่านแบบ Trading Password ให้กับผมหน่อยโดยเราทุกคนนะจะใช้รหัสผ่านเดียวกันก็คือ demo 12345 @ demo 12345 @ ตัวนี้เป็นรหัสผ่านแบบ Investor ไม่ใช่รหัสผ่านเทรดจริงๆของนักลงทุนนะรหัสผ่านเทรดของพอร์ต demo จริงๆนักลงทุนห้ามให้ใครเลยนะครับเผื่อบางคนจะเข้าไปเทรดนักลงทุนอันนั้นไม่ได้นะครับทุกคนนะทีนี้นักลงทุนก็ส่งในส่วนของตัวเลขพอร์ตต่างๆเนี่ยไปยัง Line @official @krupao123 ได้เลยครับเวลานักลงทุนแอดไลน์ไปแล้วก็จะเจอเมนูลงทะเบียนการแข่งขันนะครับหลังจากนั้นเมื่อนักลงทุนส่งข้อความทิ้งไว้แล้วรอผมตอบกลับนะครับหลังจากที่มีการยืนยันแล้วผมก็จะแจ้งว่านักลงทุนลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวลงแข่งขันได้เลยในวันจันทร์นี้นะครับแล้วก็ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าในระหว่างการแข่งขันเนี่ยคุณครับมีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆอยากจะเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มเติมในระหว่างวันนะครับสามารถเข้าร่วมได้ไหมเข้าร่วมได้ตลอดครับจนถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันเลยครับซึ่งแม้ว่าถ้านักลงทุนมาเข้าร่วมวันสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะไม่ทันก็ตามนะแต่ก็สามารถเข้าร่วมได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ นี่เลยเวลานักลงทุนแอดไลน์ไปแล้ว @krupao123 จะเจอหน้าตานะครับแบบนี้เลยมีปุ่มเขียนว่าลงทะเบียนแข่ง demo เพื่อรับเงินจริง 1,000 เหรียญกด 1 ครั้งแล้วนักลงทุนก็พิมพ์ตามที่ข้อความแจ้งได้เลยนะครับนี่คือทั้งหมดแล้วครับนักลงทุนที่เราจะคุยกันในคลิปวิดีโอนี้ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะสวัสดีครับผม